ด้วยหัวใจของคณะผู้บริหาร แพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ชาว SamitivejSriracha
อันความกรุณา ปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ แม้โรคร้ายจะแพร่พิษถึงปลิดชีพ จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญอุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกาย
น่าจะมีโรงพยาบาลเอกชนสักแห่งที่มีคุณภาพ และให้บริการประชาชนได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ผมก็เห็นด้วยครับ และคิดว่าควรจะตั้งอยู่ติดทะเล โดยที่ห้องพักทุกห้องสามารถมองเห็นทะเล เพื่อให้เหมาะกับการพักรักษาและพักฟื้นของผู้ป่วยนะครับ
ถ้าเช่นนั้นเราลองช่วยพิจารณาหาพื้นที่ติดทะเลของศรีราชาดูนะคะ ว่าตรงไหนจะเหมาะสมที่สุด
มีอยู่แปลงหนึ่งครับที่เหมาะสม ติดทะเลและไม่ห่างจากถนนสุขุมวิท ผมคิดว่าที่นี่น่าจะเหมาะที่สุดครับสำหรับการสร้างโรงพยาบาล
รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง ปัจจุบัน SamitivejSriracha เราต้องการจะเป็น Star of the East นั่นคือความมุ่งหมายและความมุ่งหวังอันสูงสุดของเรา เรามีวิสัยทัศน์ครับว่าเราจะเป็นโรงพยาบาลที่ครองใจผู้รับบริการ ครองใจประชาชนและชุมชนที่เราตั้งอยู่ ก็ผมในนามของผู้บริหาร คณะแพทย์ คณะพยาบาล และพนักงานทุกคนใคร่ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ให้ความไว้วางใจและเชื่อมั่นในโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาของเราตลอดมา เราสัญญาว่าเราจะเป็นที่พึ่ง ของประชาชนในเขตชลบุรี ในจังหวัดใกล้เคียงในภาคตะวันออกต่อเนื่องตลอดไปครับ
20 ปีแห่งความภาคภูมิใจสมิติเวชศรีราชานะครับ
ไม่ใช่เวลาน้อยๆนะคะ 20 ปีของการทำงานในองค์กรองค์กรหนึ่ง เริ่มจากวันแรกนะคะ จนถึงวันนี้มีการพัฒนาไปมากมายทีเดียวค่ะสำหรับ SamitivejSriracha นะคะ
จริงๆคือ 29 มิถุนา 2536 ที่นี่เปิดวันแรกครับ
นะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับครบรอบ 20 ปี SamitivejSriracha นะครับซึ่งก็จะเป็น สิ่งที่ยืนยันถึง การพัฒนานะฮะอย่างพร้อมสรรพของสมิติเวชศรีราชา และก็พร้อมที่จะก้าวต่อไป นะครับในการที่จะเป็น Star of the East นะครับตามเป้าหมายของสมิติเวชศรีราชา นะครับแล้วก็จะเป็นโรงพยาบาลที่จะ รองรับนะครับการเจริญเติบโตของพื้นที่นะครับเป็นโรงพยาบาลที่จะคอยดูแลทางด้านสุขภาพ นะครับของ ประชาชนนะครับให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์นะครับทั้งในเรื่องของการ ซ่อมสร้างระวังนะฮะต่างๆนะครับด้วยความ ทุ่มเทของท่านผู้บริหารนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนับพร้อมๆกันนะคะ เพื่อส่งสัญญาณให้ทางท่านประธานนะคะ ได้ตัดมีดลงไปที่เค้กนะคะ เพื่อให้ทุกๆท่านได้เก็บภาพด้วยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เราจะเริ่มกันที่ 5 4 3 2 1 ค่ะ วางค้างนะคะ เพื่อให้ผู้สื่อข่าวนะคะ ได้เก็บภาพด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือสำหรับ ท่านผู้ใหญ่ของเราด้วยนะคะ
ครับเป็นอีกหนึ่งภาพแห่งความประทับใจของพวกเราชาวสมิติเวชศรีราชา 20 ปีแห่งความภาคภูมิใจของพวกเราชาวสมิติเวชศรีราชาทุกท่าน วันนี้ด้วยความภาคภูมิใจด้วยหัวใจดวงใหญ่ที่โรงพยาบาลมอบให้กับท่านรัฐมนตรีท่านประธานนะครับ หมอนใบนี้มีใบเดียวในประเทศไทยนะครับ ครับโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาต้องขอขอบคุณในความไว้วางใจที่ท่านมีให้กับสมิติเวชศรีราชาเราเป็นผู้ดูแล พวกเราชาวสมิติเวชศรีราชาจะไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การบริการดูแลสุขภาพของพี่น้องชาวชลบุรีได้รับมาตรฐานที่ดีตลอดไป สมกับที่เราจะเป็นสมิติเวชศรีราชา Star of the East ครับ
ค่ะ ซึ่ง ในวันนี้นะคะ งานฉลองครบรอบ 20 ปีโรงพยาบาลนั้นก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ในนามของคณะผู้บริหารแพทย์พยาบาลและบุคลากรโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา ขอแสดงความขอบคุณแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ที่สละเวลานะคะให้เกียรติมาร่วมงานฉลองครบรอบ 20 ปีในครั้งนี้ค่ะ